การหั่นหอมแดงอาจทำให้หลายๆคนเสียน้ำตามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหอมแดงหอมแขกหรือว่าหอมหัวใหญ่ หั่นทีไรน้ำตาไหลทุกที วันนี้พี่อ้อมมาพร้อมกับเคล็ดลับง่ายๆในการแก้ปัญหานี้นะคะ นั่นก็คือการใช้มะนาวนั่นเองค่ะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ หลังจากที่เราแกะเปลือกหัวหอมออกมาแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะหั่นนะคะ ให้หั่นมะนาวก่อนค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะพี่อ้อมจะหั่นออกมาแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะแล้วก็ใช้ส่วนที่เป็นน้ำมะนาวค่ะ ถูไปกับมีดแบบนี้เลย ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ถูให้ทั่วมีดแบบนี้เลย แล้วเราก็มาหั่นหอมแดงกันค่ะ นี่เลยพี่อ้อมจะหั่นใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หั่นไปเลย ซึ่งปกติถ้าหั่นเท่านี้นะคะ น้ำตาจะไหลแล้วค่ะ นี่ค่ะซึ่งวิธีนี้ไม่ไหลเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครต้องหั่นหอมแดงเยอะๆนะคะ หลังจากที่เราหั่นไปสักพักหนึ่งแล้ว ก็ให้เติมน้ำมะนาวเข้าไปอีกค่ะ ถูเข้าไปอีกเลย แบบนี้ค่ะ ถูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวนี้ช่วยได้จริงๆเลยนะคะ พี่อ้อมทดลองมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะหั่นต่อเลย หั่นใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ น้ำตาเราก็ไม่ไหลเมื่อเวลาเราหั่นหอมแดงแล้วนะคะหรือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ง่ายๆกว่านี้เลยค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมใส่เฟสชิลด์เท่านั้นนะคะ แค่นี้น้ำตาของเราก็จะไม่ไหลเมื่อเวลาเราหั่นหัวหอมแล้วค่ะ